เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ P'First The Gamer นะครับก็วันนี้นะครับก็จะมาบอกตัวเกมเออ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ เอิมเกิดอะไรขึ้นอ่านะครับ เป็นตัวเกม สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ เออก็ เออเป็น Windows สิบ นะครับ เออข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ
ผมขอตัวเข้าไป
อ่าเมนูจะเปลี่ยนเป็นแบบเหมือนในคอมเลยนะครับ ก็เออวิธีการ craft ก็เออเปลี่ยนไปนะครับ อ่าใส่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 ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพื่ออะไรครับ โอเคครับ อ่านะครับ ก็อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับครับเป็นอะไรได้ครับ
ผมอยากจะบอกว่าที่ผมอารมณ์ดีวันนี้
เฮ้ยมาครับยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ความรู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราที่ผ่านมา
<laughs> เนี่ยครับก็โอเค ลองเปลี่ยนเป็นแบบโหมด Survival นะครับ
รู้สึกดีๆให้กับเรา
เออ เป็นโหมด Survival ก็
แต่ผมอยากจะบอกว่า
เราปิด monster ไว้ใช่ไหมเราก็ เวลาแบบ monster มาแบบเราได้ไม่กลัวไงครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนเป็น Survival นะครับ ก็วิธีการ craft ของนะครับ ก็ไม่ยากมายนะครับ นี่นะครับหัวใจนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ อ่านะครับ นี่มีโต๊ะ craft ก็ถือแบบ craft แบบไอเดียเลยนะครับ วิธี craft นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเคเราจะเก็บของเป็นบางอย่างครับ เราจะเลือกเป็นชุดๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะเก็บของไว้ในกล่องนะครับ เล่นยากมาก อ้าวเฮ้ย เราโยนของไป เล่นเล่นโคตรยากเลยแหละครับ ก็เพราะว่าหน้าจอเรามันเล็กอีกอย่างหนึ่งนะครับ เฮ้ย วางมั่วหมดนะครับ <laughs> เออวางเท่าที่เราจะวางได้นะครับ หรือเราจะกดลากไปอย่างนี้ก็ได้ จิ้มแล้วก็ลากไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันช้าครับ
ตอนนี้และต่อจากนี้
เออ เย็ดแมว
ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าผม
คุณไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะ ทำตามที่หัวใจคุณสั่ง
สี่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณมากนะดน
เรียบแล้วก็เก็บกับ
ที่เข้าใจผม
โอเค นะครับ แล้วก็เก็บอันนี้ไปชุดหนึ่ง โอเคครับ เก็บเนื้อ เก็บกระดูก เก็บอาน เก็บเนื้อ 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 เอ้ย เก็บทุกอย่างที่เข้าไป เข้าไป สุ่มมั่วเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ใส่มั่วนะครับ เฮ้ย ใส่มั่วนะครับ ว่า ไม่รู้จะเก็บยังไงมันช้านะครับ เออ นะ เราจะคราฟยังไงนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองแบบเปลี่ยนเป็นแบบสร้างแบบใหม่ละกันนะครับ มันเป็น Windows ใหม่นะครับ แบบ Windows ที่สิบนะครับ ก็โอเคมากเลยแหละนะครับ ก็ถือว่าคล้ายๆในคอมนะครับ เอฟ เอฟ จี แล้วกัน มั่วๆนะครับ เป็นโซโล่เข้าไปเลย โอเค คลิปนี้ก็จะไม่ไม่นานนะครับ ก็แค่จะมาบอกข่าวสารนะครับ บางบางคนก็รู้แล้วแหละ เพราะว่ามันออกมานานแล้ว คือแบบผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ Windows นี้นะครับ แบบถือว่าดีนะครับ โอเค สำหรับในสายตาผมนะ นะครับ ไปเราไปขุดบล็อกไม้กันเลยนะครับ วิธี craft เป็นตัว craft นะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือแบบเราเองเรายังไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่า Windows นี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ คือแบบไม่เคยเล่นในคอมไง เวลา craft ก็เห็นมันขึ้นก็ craft อย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้สนใจนะครับ ไม่ได้สนใจว่าแบบมัน craft ยังไงนะครับ โอเคครับ ก็แค่
คุณพฤกษ์ติดงาน ส่วนคุณพงษ์ถ่ายละครอยู่
อย่างนี้ไหม อ๋อ ลืม ขอทำงี้
แต่ช่วงที่คุณยุโคม่า
โอเคครับ
คุณพฤกษ์กับคุณพงษ์ก็เปลี่ยนไปเฝ้าอยู่บ่อยๆนะคะ
โอเคครับ ก็เอาบล็อกรวมๆกันไว้แล้วกัน อย่างนี้ อ่า นะครับ เออ แล้วก็วิธีการที่มันจะสามารถครับ เอ้ย
มันอยู่ไหน คือตั้งแต่เกิดเรื่องก็ติดต่อคุณนกไม่ได้เลยค่ะ ดียังไงเหรอคะ
เฮ้ย เล่นยากเหลือเกินครับ แล้วก็ตัวครับนะครับ ก็ เป็นอะไรที่แบบ เอาเฮ้ย เราโยนบล็อกทำไม
คุณยุให้ตำรวจจัดการก่อนนะคะ
เฮ้ย นะครับ เล่นโคตรยากเลยครับ บางคนแบบ ไม่ค่อยเตรียมอะนะครับ ก็คงไม่รู้วิธีนะครับ และเวลาค้าเป็นดาบล่ะครับ
มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
อ่าได้แล้วกูครับไปแล้วครับบล็อกไม้นะครับอ่านะครับ ไว้นี้แล้วกันแกเอ้ยไอ้บ้าเอาไม้หมดแฟ่ เออ
คุณแววดาวเหรอคะ
โอเคครับ วันนี้นะครับโอ้ไม่มีอะไรมากครับแค่มาแนะนำ Windows นะครับไม่ได้แจกตัวเกมนะครับคือแบบผมแจกตัวเกมไม่เป็นนะครับก็ ทิ้งลิงก์ไม่เป็นว่าง่ายๆนะครับก็ไปหาโหลดจากที่อื่นเอาละกันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมอายุแค่สิบสามปียังไม่ค่อยรู้รายละเอียดสานะครับไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าใครรู้นะครับก็ขอให้คอมเมนต์มาละกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆดูครับก็บ๊าย